5 นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับ วันนี้เป็นหน้าที่ของใครเนาะ เป็นหน้าที่ของทางท่านดรเจริญไม่ใช่ท่านสมพงษ์อุมวันนะลุงพร้อมขออนุญาตต่อโทรศัพท์ไปสักหน่อยนะเสียงอาจจะดูเหมือนไกลๆสักหน่อยนะแต่ว่ารับฟังได้ใช่ไหมฮะท่านผู้ฟังครับทางวิทยุเป็นยังไงก็เอาใหม่รู้ <laughs> เสียงอาจจะ เบาหน่อยฮะเดี๋ยวนะท่านดรไม่ใช่ท่านสมพงษ์อุมวันจะมาแล้วนะครับสักครู่สักครู่สักครู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเชิญรายงานเลยครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ฟังและท่านพร้อมพันธ์กุลภาที่เคารพทุกท่านครับเช้าวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม 2564 นะครับ มาฟังข่าวนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับก็ต้องเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะต้องกราบขอบพระคุณทางท่านดร.เจริญพรที่เข้ารายการแทนนะครับครับเช้าวันนี้ก็มีข่าวดีก็เกี่ยวกับเรื่องของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก็บอกว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั้นขณะนี้นะครับสำนักงบประมาณก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเพื่อทำการจัดสรร เงินให้กับกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งก็ ตนก็ได้มอบหมายให้ทางท่านดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับไปดำเนินการในเรื่องนี้นะครับสำนักงบมาทำการจัดสรรเงินให้แล้วกระทรวงศึกษาธิการก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลเพื่อจัดสรรงบไปยังสถานศึกษาต่อไปซึ่งทางท่านรัฐมนตรีก็คาดว่าภายในเดือนสิงหาคมไปปลายเดือนสิงหาคมจนถึงต้นเดือนกันยายนนี้นะครับก็จะสามารถโอนเงินไปเยียวยารายละ 2,000 บาทให้กับนักเรียนและผู้ปกครองได้นะครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็กำชับให้กระทรวงศึกษาธิการนั้นต้องเร่งดำเนินการเพื่อลดความเดือดร้อนของนักเรียนและผู้ปกครองให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเร่งดำเนินการนะครับขณะเดียวกันในเรื่องของการลดภาระครูและก็นักเรียนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เบื้องต้นทางสพฐ.ก็จะลดเวลาการทำงานของครูด้วยการลดโครงการต่างๆที่สพฐ.เคยให้ครูและนักเรียนปฏิบัติ หลายร้อยโครงการในแต่ละปีนั้นก็ลดลงนะครับซึ่งก็จะถือว่าเป็นการดำเนินการในรูปแบบใหม่โดยเฉพาะในเรื่องการนับเวลาเรียนเพราะว่าขณะนี้การจัดการเรียนการสอนนั้นมีหลายรูปแบบนะครับทั้งออนไลน์ on air อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีการปรับและก็ยืดหยุ่นกันไปนะครับส่วนความคืบหน้า ในเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติและร่างกฎหมายการศึกษาที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับท่านชวนหลีกภัยก็บอกว่าคาดว่าจะพิจารณาเสร็จสิ้นทันสมัยประชุมอย่างแน่นอนนะครับทางน้องสมฤทัยพรประธานจากสกสคแจ้งข่าวมาบอกว่าทางท่านปริญญาธนเสนาผู้อำนวยการสำนักงานสกสคจังหวัดนครพนมนะครับแจ้งข่าวถึงเพื่อนครูหรือพี่น้องประชาชนนะครับที่มีความสนใจที่จะจองวัคซีนทางเลือกใหม่โมเดอร์นานะครับซึ่งขณะนี้ทางโรงพยาบาลธีรวัฒน์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนได้เปิดให้ผู้สนใจลงทะเบียนจองวัคซีนทางเลือก โมเดอร์นานะครับไตรมาสที่ 2/2565 นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปได้ที่สำนักงานสกสคจังหวัดนครพนมหรือโรงพยาบาลธีรวัฒน์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับในช่วงนี้นะครับทางท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนายกสมาคมพสน นะครับก็ยังบอกว่ายังเปิดรับสมัครสมาชิกเป็นกรณีพิเศษอยู่นะครับช่วงอายุ60ไป35 ปีแต่ไม่เกิน 60 ปีรายละเอียดต่างๆก็ติดต่อได้ที่ สำนักงานพสน.กันแล้วกันนะครับปิดท้ายรายการหน่อยกันแล้วกันนะครับเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาสมพงษ์อุมวันพร้อมกับครอบครัวอุมวันนะครับกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีโดยเฉพาะท่านสุภชัยโพสุพร้อมกับ แขกท่านผู้มีเกียรติองค์กรหน่วยงานต่างๆตลอดจนผู้บังคับบัญชาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ไปช่วยเหลืองานพระราชทานเพลิงศพของท่านสมชัยอุมวันอดีตรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับขาดตกบกพร่องประการใดต้องกราบขอประทานอภัยครับท่านวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับต้องขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับรายงาน5ที่สลับเพื่อนครูนะครับวัน
ยังไง
จันทร์วันนี้นะครับจันทร์ที่9เดือนสิงหาคมนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะท่านเนาะสลับงานสีดำน้องชาย นะครับท่านสมชัยอุมวัน <coughs> โอลิมปิกเกมนะครับเรียบร้อยไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับพิธีปิด นะครับอย่างเขาเรียกว่าอย่างยิ่งใหญ่ นะครับอลังการ โอลิมปิกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น สรุปแล้วนะครับตอนนี้อันดับหนึ่งนะครับเหรียญรวมนะครับก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ39เหรียญทอง41เหรียญเงิน33เหรียญทองแดง หรือ เหรียญรวมนะครับ113 113นะครับเหรียญอันดับ2ประเทศจีน38เหรียญทองอันดับ3ประเทศญี่ปุ่น27เหรียญทองอันดับ4สหรัฐอาณาจักรหรือว่าอังกฤษ22เหรียญทอง อันดับ 5 คณะกรรมการโอลิมปิกรัสเซีย 20 เหรียญทอง อันดับ 6 ออสเตรเลีย 17 เหรียญทอง อันดับ 7 เนเธอร์แลนด์ 10 เหรียญทอง อันดับ 8 ฝรั่งเศส 10 เหรียญทอง อันดับ 9 เยอรมนี 10 เหรียญทอง อันดับ 10 10 เหรียญทองนะครับ อิตาลี และก็ประเทศไทยของเรานะครับ อยู่ในลำดับที่ 59 นะครับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง นะครับเอาสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ สรุปเหรียญนะครับ ก็สรุปเหรียญ ทีมชาติไทยของเราที่กรุงโตเกียวนะครับ ประเทศญี่ปุ่น นะครับ เราก็ได้มาทั้งหมด 1 เหรียญทอง นะครับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้วก็ 2 เหรียญ และก็สำหรับประเทศไทยนะครับ กับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนของเราก็มีอันดับที่ 50 นะครับ 50 ในฟิลิปปินส์ 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้ว 4 เหรียญ อันดับที่ 55 นะครับ ประเทศอินโดนีเซีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง รวมแล้วก็ 5 เหรียญ แล้วก็ประเทศไทยนะครับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้ว 2 เหรียญนะครับ 1 เหรียญทองก็มาจากน้องเทนนิส นะครับ ทองแดงก็มาจากน้องแต้วนะครับ แล้วก็อันดับที่ 74 นะครับ 74 นี่ประเทศมาเลเซียนะครับ 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้วก็ 2 เหรียญ สำหรับผลงานในประเทศไทยนะครับ ทาง โตเกียวนะครับ เขาได้ทำอินโฟกราฟิกออกมาสวยๆนะครับ ผลงานไทยในโอลิมปิก 5 ครั้งก่อน 5 ครั้งที่ผ่านมา ที่กรุงริโอเดจาเนโรนะครับ ประเทศบราซิลเมื่อปี 2016 นะครับ ก็ ประเทศไทยได้ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้ว 6 เหรียญ ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ เมื่อปี 2012 ได้ 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้วก็ 2 เหรียญ ที่กรุงปักกิ่งนะครับ เมื่อปี 2008 นะครับ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวมแล้วก็ 6 เหรียญ ที่กรุงเอเธนประเทศกรีซนะครับ เมื่อปี 2004 นะครับ 3 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวมแล้วก็ 8 เหรียญ และที่กรุงซิดนีย์นะครับ ซิดนีย์เมื่อปี 2000 นะครับ ได้ 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดงนะครับ รวมแล้ว 3 เหรียญ นะครับ จากกรุงเทพธุรกิจนะครับ ได้รวบรวมข้อมูลมาเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 8 สิงหาคมนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้ดูถ่ายทอดสดนะครับ โอ้โห นะฮะ นะครับโยกย้ายไปที่กรุงปารีสใช่ไหมประเทศฝรั่งเศสแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็โชว์ลีลาผาดโผน นะครับเป็นสีธงชาติของฝรั่งเศสฝูงบินที่มีเขาเรียกว่ามีจุดเด่นที่มีความสามารถนะครับของประเทศฝรั่งเศสนะครับเมื่อวานนี้ก็บินผาดโผนอ้อมหอไอเฟลนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสอีก3ปีข้างหน้า นะครับก็คือปี 2024 นะครับก็พบกันที่ ประเทศ นะครับฝรั่งเศสนะครับอ้าวนะกรุงปารีสสุดสวยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ เอาละครับมาที่ข้อมูลข่าวสารทั่วๆไปนะครับตอนนี้โอ้โหนะ เอานักกีฬาของเราอีกคนหนึ่งนะครับเส้นทางอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจน้องแต้วนะครับน้องแต้วที่ได้เหรียญทองแดงจาก มวยสากลสมัครเล่นหญิงนี่นะครับน้องแต้วบอกว่า จะได้เงินจะเอาเงินที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะครับซื้อบ้านเป็นของขวัญคุณแม่นะครับบริจาคเงิน 500,000 ให้กับโรงพยาบาลอุดรธานีโอ้ยนะครับประเสริฐจริงๆน้องแต้วนะขอบคุณมากๆนะครับเส้นทางของน้องแต้วนะครับก็ทาง โตเกียวเกมนะครับเขาก็ได้รวบรวมไว้นะครับเรื่องของแต้ว65 ปีกำปั้นไทยในกีฬาโอลิมปิกนะครับถือว่าเป็นองค์ความรู้นะครับ65 ปีกำปั้นไทยในกีฬาโอลิมปิกก็มีสร้างประวัติศาสตร์นะครับ ในการเป็นนักมวยสากลหญิงไทยคนแรกนะครับที่คว้าเหรียญรางวัลนะครับในกีฬาโอลิมปิก เป็นนักกีฬามวยสากลหญิงคนแรกในรอบ 65 ปีนะครับนับตั้งแต่ไทยส่งนักกีฬามวยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกในปี 1956 หรือพ.ศ. 2499 พเยาภูลรัตน์นะครับเป็นนักกีฬาไทยคนแรกนะครับที่ได้เหรียญรางวัล มวยสากลในโอลิมปิก 1976 หรือปีพุทธศักราช 2519 ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดา เป็นระยะเวลา 45 ปีนะครับก่อนที่น้องแต้วนะครับหรือว่าสุดาพรศรีสอนดีจะสร้างประวัติศาสตร์ได้เช่นกัน เป็นนักกีฬามวยสากล ไทยคนที่ 14 นะครับที่ได้เหรียญในกีฬาโอลิมปิก เป็นนักกีฬาหญิงไทยคนที่ 16 นะที่ได้เหรียญโอลิมปิก โดยคนแรกก็คือเกรษดาพรสุตานะครับนักกีฬายกน้ำหนักที่คว้าเหรียญทองแดงรุ่น 58 กิโลกรัมในกีฬาโอลิมปิก 2000 นะครับที่กรุงซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เป็นนักกีฬาไทยคนที่ 31 นะครับที่ได้เหรียญรางวัลในกีฬาโอลิมปิกนะครับในวันที่สมรักคำสิงห์นะครับคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์มวยสากล กีฬาโอลิมปิกปี 1996 หรือปีพุทธศักราช 2539 ที่แอตแลนตานะครับประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนั้นนะครับน้องแต้วอายุเพียง5ขวบ 5ขวบเท่านั้นนะครับน้องแต้วหรือว่าสุดาพรศรีสอนดีนะครับได้สร้างประวัติศาสตร์นะครับในวันที่3สิงหาคม ขณะที่สมรักคำสิงห์สร้างประวัติศาสตร์ในวันที่4สิงหาคมโอ้ถัดกันวันเดียว3กับ4น้องแต้ว3สมรัก4นะครับชื่อนะครับชื่อก็ขึ้นต้นด้วยอักษรสอเสือเหมือนกันอ๋อ สอสมรักคำสิงห์กับสุดาพรเนาะ น้องแต้วเป็นนักกีฬาจังหวัดอุดรธานีคนแรกนะครับที่ได้เหรียญกีฬาโอลิมปิกนะครับโอ้เก่งเก่งเก่งเนาะพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับคุณพี่สุรจิตว่ายังไง ยินดีกับน้องแต้วเนาะนะครับสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาตินะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้แก่ นะครับชาวจังหวัดอุดรธานีเนี่ยครับเมื่อวานนี้มีโอกาสดูหลายกีฬานะครับโดยเฉพาะกีฬาชิงชนะเลิศ นะครับวอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลเมื่อวานนี้วอลเลย์บอลหญิงนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศระหว่างบราซิลนะครับบราซิลกับสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าโอ้โหนะครับล้างแค้นสำเร็จนะครับสหรัฐอเมริกานี่เคยแข่ง นะครับเคยแข่งกับ ทาง ประเทศบราซิลนี่นะครับ ในรอบชิงชนะเลิศมา2สมัยแต่พลาดนะครับแต่มารอบนี้นะครับสหรัฐอเมริกา นะครับสามารถที่จะชนะเลิศนะครับหรือว่าชนะบราซิลนะครับ3-0 เซตเลยโอ้โห นะครับสุดมันเขาเรียกว่าสุดมัน นะครับแกร่งแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งจริงๆนะครับสำหรับทีม บราซิลสำหรับบราซิล มาดูสรุปเหรียญรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ10ชาติอาเซียนนะครับ10ชาติอาเซียนใน10ประเทศนะครับประเทศอินโดนีเซีย5เหรียญ ประเทศฟิลิปปินส์3เหรียญประเทศไทย2เหรียญมาเลเซีย1เหรียญ นะครับส่วนประเทศสิงคโปร์เวียดนามลาวกัมพูชาเมียนมาบรูไนนะครับอันนี้ไม่มีเหรียญติดไม้ติดมือเลย นะครับไทยเราก็อยู่ในลำดับที่3นะครับสำหรับกีฬาโอลิมปิก นะครับ มาดูข้อมูลนะครับจาก ข้อมูลจากเพื่อนพ้องน้องพี่ส่งมาทางไลน์นะครับ9ทันข่าวทูเดย์ลงทุน นะครับมาดูเคล็ดลับพลิกชีวิตโอปราห์วินฟรี สู่การเป็นเศรษฐีนี 80,000 ล้านนะครับเป็นนักจัดรายการชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะครับ โอปราห์วินฟรี เคล็ดลับของเขามีอยู่8ข้อนะครับก็คือ1ไม่สำคัญว่าจะมีรายได้เท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณมีหนี้เท่าไหร่2ให้ความสำคัญกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ นะครับ3เพราะจนมาก่อนจึงรู้ว่าเงินสำรองฉุกเฉินสำคัญ4ก็คือคิดทบทวน นะครับคิดทบทวน2ครั้งก่อนใช้เงิน 5. สร้างรายได้หลายทาง 6. ลงทุนในสิ่งที่รู้จักและคุ้นเคย 7. เรียนรู้จากความผิดพลาด 8. จงใช้เงินเพื่อพัฒนาและตอบแทนสังคมนี่คือปรัชญาชีวิตของคนเก่งคนดังระดับโลก นะครับที่สามารถที่จะ สร้างชื่อเสียงนะครับให้แก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัว ทางด้านประเทศจีนเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหประเทศจีนค่าย รถยนต์ดังมอบซีดาน นะครับมอบซีดานสุดหรูให้นักกีฬาจีนนะครับที่ คว้าเหรียญทองโอลิมปิกนะครับสำหรับประเทศจีนปีนี้รอบนี้นะครับก็ได้ที่2นะครับรองจากสหรัฐเฉือนเมื่อวานนี้แหละครับเฉือนเมื่อวานนี้นะครับกีฬา ประเภทวอลเลย์บอลหญิง มาดูประวัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ เหรียญรางวัลที่ประเทศไทยได้รับนะครับ สุดาพรศรีสอนดีนะครับนักมวยสากลสมัครเล่นหญิงคนแรกนะครับที่คว้าเหรียญโอลิมปิกเกมให้ประเทศไทย ในอดีตที่ผ่านมานะครับเมื่อปี 1976 พเยาภูลรัตน์อันนี้ก็เป็นนักมวยนะครับได้เหรียญมา1ปี 1984 ทวีอัมพรมหาหรือว่าขาวผ่องนะครับก็ได้เหรียญมา ปี 1988 ผจญมูลสันปี 1992 อาคมเสงไล่ปี 1996 สมรักคำสิงห์ ปี 1996 วิชัยราชานนท์ปี 2000 วิจารณ์พลฤทธิ์ปี 2000 พรชัยทองบุราณปี 2004 มนัสบุญจำนงปี 2004 วรพจน์เพชรคุ้ม ปี 2004 สุริยาประสาทหินพิมายปี 2008 สมจิตจงจอหอปี 2008 มนัสบุญจำนง ปี 2012 แก้วพงประยูนนะครับแล้วก็ โอลิมปิกครั้งนี้นะครับน้องแต้วเป็นหญิงเป็นนักมวยหญิงคนแรกนะครับที่ได้เหรียญโอลิมปิกให้แก่ประเทศไทย นะครับก็แสดงความชื่นชมยินดีนะครับทุกคน นะครับก็ได้สร้างผลงานนะครับให้แก่ประเทศไทยเรานะครับสถานการณ์โควิดนะครับก็ หนักหน่วงนะครับ 19,000 เมื่อวานนี้ยัง 19,000 ข้อมูลสถานการณ์โควิดระดับโลกนะครับทั่วโลกเลยนะครับวันที่8เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้วันที่8สิงหาคมทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อทั้งหมด203ล้านคน นะครับเสียชีวิตแล้ว4ล้านรักษาหาย182ล้าน ประเทศไทยติดเชื้อ 756,505 นะครับเสียชีวิตแล้วนี่ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ได้น้อยนะครับ 6,208 รักษาหาย 503,000 ในระดับโลกนะครับประเทศอันดับหนึ่งนะครับประเทศอันดับหนึ่ง นะครับในระดับโลกอันดับหนึ่งก็คงเป็น สหรัฐอเมริกา อันดับ2อินเดียอันดับ3บราซิลอันดับ4รัสเซียอันดับ5ฝรั่งเศสอันดับ6สหราชอาณาจักรอันดับ7ตุรกีอันดับ8อาร์เจนตินาอันดับ9โคลัมเบียอันดับ10สเปนนะครับนี่คือสถานการณ์ทั่วโลกนะครับตอนนี้ยังไม่จางหายไปเลยนะครับสำหรับ โควิดนะครับตอนนี้หนักนะหนัก ประเทศจีนนะครับก็ทราบว่าข่าวนะครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับประเทศจีน มาที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับโดยทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ นะครับก็บอกว่าตอนนี้นะครับตอนนี้สมาชิกก็ยังอยู่ที่ 6,000 กว่านะครับ ท่านใดที่ต้องการเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะครับทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์บอกว่าสหกรณ์ก็มี เยอะแยะมากมายเลยนะครับมีเยอะแยะมากมาย นะครับไม่ว่าจะเป็น เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉินเงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉินดำรงชีพกู้ออมทรัพย์กู้สามัญกู้เพื่อการศึกษา กู้เพื่อยานพาหนะครับเรียกว่ามี ที่ให้กู้หลายรายการเลยนะครับก็สำหรับคนที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะครับก็ขอเชิญนะครับสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ได้รับการประสานงานมาจากท่านผอ.ธีรพงศ์วีระชานนท์ใช่ไหมท่าน โอ้นะครับบอกว่าตอนนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับนครพนมเขต2โดยดร.วีรพลสารบันนะครับ ได้มีคำสั่งเขตพื้นที่คำสั่งที่ 479/2564 นะครับเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการประเมินคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ3ดาว นะครับกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมของชาติ นะครับหรือว่าโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.นะครับเขตตรวจราชการที่11เขตตรวจราชการที่11ก็มีนครพนมมุกดาหารสกลนครโอ้แต่งตั้งไว้ยาวเลย คณะกรรมการดำเนินงานนะครับคณะกรรมการประเมินคณะกรรมการดำเนินงานก็มีท่านผอ.เขตนะทีมงานจากเขตนะครับคณะกรรมการดำเนินงานก็มีดร.อมรรัตน์เชิงหอมนะครับเป็นประธานนะครับ ก็มีทีมงานศึกษานิเทศเป็นเลขาส่วนคณะกรรมการประเมินนะครับมีใครบ้างท่านผอ.เปียกนะครับมีผอ.เขตวีรพลสารบันดร.อมรรัตน์ คุณศึกษานิเทศนะครับก็เกือบทั้งหมดนะครับก็มีผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็มีท่านผู้อำนวยการอรวณีชัยปัญหาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาว่า ก็มีเจริญพรคำจารนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอินโอนาคอพัฒนา นายพัชรพงษ์ทัศศรีผู้อำนวยการโรงเรียนอุเทนวิทยาคาร นายชนาทิพย์โกษาแสงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนนางัว ท่านผอ.ธีรพงศ์วีระชานนท์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาหัวบ่ออันนี้ก็เป็น กรรมการนะครับในส่วนของผู้บริหารนะครับนอกนั้นก็เป็นศึกษานิเทศนะเป็นผู้ดำเนินงานเป็นฝ่ายเลขานุการ ซึ่งการประเมินนะครับจากตารางนี่นะครับทางท่านผอ.ธีรพงศ์ส่งมาเนี่ยก็จะเริ่มประเมินตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ23 ก็คือสัปดาห์ต่อไปนะครับสัปดาห์ต่อไปวันที่ 16เนาะสัปดาห์โน้นนะครับวันที่ 23 นะครับการประเมินก็จะเป็นการประเมินผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom นะฮะ Zoom นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการป้องกันใช่ไหมครับเป็นการป้องกันนะครับมาตรการนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับสำหรับใน พื้นที่ของสปป.นครพนมเขต2นะครับวันที่23เนี่ยโอ้หลายโรงเรียน12โรงเรียนเลยนะเนี่ย23นี่ ท่าบ่อโพนงามคำสว่างภูกระแตเอื้องกอนาดีหนองผือนาเดือจอมศรีดงขวางอีอูดขามเปี้ยโคกสะอาดโอ้โหนะครับ23นี่12โรงเรียน เตรียมความพร้อมนะครับ24สิงหาอีก12โรงเรียน25สิงหาอีก12โรงเรียนเช่นเดียวกัน26สิงหา12โรงเรียน30สิงหา12โรงเรียน วันที่31สิงหาเบาหน่อยนะครับ3โรงเรียนป๊าดโถ <laughs> หมดเขตเลยนะนี่ท่านผอ.ธีรพงศ์นะครับไม่ วันละ12โรงเรียนเนี่ยมันจะไม่ <laughs> 6 โมงเย็นพันบ่ทันอ้าว เพื่อชาติเพื่อชาติ นะเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับร่วมด้วยช่วยกันเนาะทราบว่าจะมีทางมุกดาหารด้วยได้นี่ <laughs> มุกดาหารสกลนครเนาะเอา นะครับทำงานนะครับทำงานเพื่อส่วนรวม เอาละครับมาดูที่เอ๊ะทำไมเราถึงรู้ว่าประเทศไหนได้เหรียญทองเหรียญเงินเนี่ยเอาก็รวบรวมมานะครับรวบรวมมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ทางผู้จัดการรายวันเขาก็นำเสนอนะครับประเมินมูลค่าเหรียญโอลิมปิก 2020 เหรียญรางวัลของศึกโอลิมปิกปี 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับออกแบบโดยจุนอิจิคาวานิชินะครับศิลปินชื่อดังของประเทศ ผลิตจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับจำพวกซากโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ มาหลอมรวมเป็นเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงโอ้เขาทานะครับรีไซเคิล ขนาดของเหรียญเส้นผ่าศูนย์กลาง 85 มิลลิเมตรนะครับความหนา 7.7 ถึง 12.1 มิลลิเมตรซึ่งทางคณะกรรมการระบุว่าเหรียญทองและเหรียญเงินในปีนี้มีน้ำหนักมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ เหรียญทองนะครับเหรียญทองนี่น้ำหนัก556 กรัมนะทำจากเงินบริสุทธิ์ ชุบทองหนัก 6 กรัม มีมูลค่า800เหรียญสหรัฐ นะครับตีเป็นเงินไทยก็เหรียญละ 26,660 บาทป้า 26,000 นะครับเหรียญทองเหรียญเงินน้ำหนัก550กรัมนะครับมูลค่า450เหรียญสหรัฐ เป็นเงินไทย 14,960 บาท เหรียญทองแดงน้ำหนัก450กรัมนะครับผลิต ผสมกันระหว่างทองแดง 95% กับสังกะสี 5% มูลค่า5เหรียญสหรัฐหรือ160บาทโอ้ห่างกันลิบลิ่วเลย นะครับแม่นี่คือเหรียญรางวัลนะทำจากขยะรีไซเคิลเนาะ ทราบว่าอีก3ปีข้างหน้านะครับที่กรุงปารีสนะครับเหรียญรางวัลนี่จะทำเป็นแบบพิเศษนะถ้าเท่าที่ติดตามข่าวทำเป็นพิเศษแบบไหน นะครับก็คือเมื่อได้รับเมื่อใครได้รับแล้วก็จะแยกได้เลยนะครับแยกเป็น4ส่วนโอ้ จะแบ่งให้ใครก็ได้เนาะแยกเป็นชิ้นได้4ชิ้นว่าอย่างนั้น นะครับนี่เป็นผลผลิตนวัตกรรมเอาละครับ5นาทีของเราวันนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข้อคิดดีๆบอกว่าน้ำที่เย็นที่สุดคือน้ำใจ น้ำที่ควรระวังที่สุดคือน้ำคำ น้ำที่ควรมีคือน้ำอดน้ำทน นะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมะวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ